เล่นเกมอะไรดีครับพี่เจนนี่วันนี้
สุขีอัตานังปริหารันตุ
เล่นยังไงเล่นยังไง
ก็ตั้งนะโมจุดเทียนใส่ในแก้วแล้วก็เทน้ำลงถ้าน้ำใครขาดก็คือแพ้
เหมือนงานในน้ำจิ้มซุกี้ยังติดฟันมึงอยู่อ่ะมึงเคี้ยวก่อนว่าให้มันแบบว่าสูตรอร่อยไปก่อนอ่ะ
จริงปะเนี่ย ไม่จริงพูดไปเรื่อย
มาคืออย่างงี้มันอย่างที่บอกเดี๋ยวแบบเป็น acting class นิดนึงสั้นๆในการเล่นละครเนี่ยในการแสดงมันไม่ใช่แค่พูดมันไม่ใช่แค่ตัว dialogue มันจะต้องสื่อสารด้วยทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายความเชื่อน้ำเสียงหรือใดๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นในวันนี้เกมที่จะให้เนี่ยก็คือเราจะมาเล่นเกมกันมันจะเป็นสถานการณ์ให้ สิ่งที่พูดได้คำพูดที่เธอสามารถพูดได้ มีแค่คำว่า
สุขัง
สุขังพลัง
สุขีอัตานังปริหารันตุหรือว่าสัพเพสัตตา
ใช่เป็นแผ่นบทแผ่
เมตตา
ใช่พูดได้เท่านี้ แต่จะต้องแสดงให้เราทายว่าเธอกำลังเจอสถานการณ์อะไรอยู่ เจนนี่อยู่ตรงนั้นเจนนี่ได้เริ่มก่อน
เริ่มที่หนูเลย
ถ้าเกิดว่ามีคนทายถูกคนนั้นได้1คะแนนไป
นะ
โอเคพร้อม
ผีหลอก
สัพเพสัตตาสัพเพสัตตา
ชวนหนีผีชวนหนีผี
ทำไมไวอ่ะ
เก่งไง
หนีเร็วผีมาเหรอ
นายอ๋อหนีเร็วผีมา
อ๋อเหรอ
ซึ่งตอบมาอันเดียวกันนั่นแหละก็คือหนีผี
อ๋อเหรอฉันได้1คะแนนเหรอพี่เจนได้1คะแนน
ก็เนี่ยปิงปองมาไหม
ปิงปองมา
และของฉันก็คือ โอ้โห
แต่ละคำน่าจะยากแน่เลย
อ่ะกูพร้อมตอบแล้วมาเดี๋ยว
โอเคอัตตานังปริหารันตุสุขีอัต
ท้อง
หมามีหมา
สุขีอัตนัง
หมาเจ็บหมาปวดหมาโดนกัดหมาโดนรถชน
โดนหมากัด
สุขีอัตนัง
ช่วยหมาฉันด้วย
หมาเป็นอะไรไม่รู้
สุขีอัตนัง
หมาหายไปไหน หมาหายหมาหาย
โอ๊ยมันยากอ่ะ
ฉันก็ตอบหมาหายฉันตอบช้าเหรอ
ยายเก่งอ่ะ
แล้วเหรอ
ยาย2คะแนน
อาฟอร์ดโบก1คนไป
เอาผมก่อนก็ได้
เอ้ยบ้านนะ
เอามาแล้วมาแล้ว
จะได้อะไรเอ่ย อ๋อโอ้
ไม่ยากเนาะ คิดว่าเรายากเหรอ เราจะใบได้ไหมคิดว่าเราจะใบได้ไหม
ได้
ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอ
พร้อมนะ มา
สุขีอัตานังปริหารันตุ
ดุ
ด่าครู
คุณครูด่านักเรียน
สุขีอัตานังปริหารันตุ
ไปกินข้าวเร็วโมหิวโมหิว
สุขีอัตานังปริหารันตุสุขีอัตานังปริหารันตุ
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวได้แล้ว
สุขีอัตานัง
เล่นเกมทำไมไม่ยอม
เลิกเกมไปกินข้าวได้แล้ว
บูมไอ้บูมมาตอบก่อนเกมบูมตอบก่อน
มันตอบครบปะเลิกเกมเลิกเล่นเกมแล้วไปกินข้าวได้แล้วพี่บอก
ได้ปะไอ้
บุ๊กก็บูมได้หนึ่งคะแน
ไม่เข้าใจตรงนี้
อ่ะเป็นฉันเหรอเป็นฉันเหรออุ้ย
พร้อมไหมยาย3 2 1 action
รถ
หาย
สุกี้สุกี้อัต
รถหายรถฉันโดนขโมยรถฉันโดนขโมย
เออถูกต้อง รถฉันโดนขโมย ช่วยหาหน่อยเฮ้ยเร็วจังวะ
ช่วยด้วยขโมยฉันไปถูกต้องเลย ฟอนละไป1 คะแนน
มันเร็วกันทุกอย่างมันเร็วมาก
นี่ครับ
โอ้ยากเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่ได้
ถ้าพร้อมแล้ว action
เฮ้ย สุขีอัตานังสุขีอัตานังปริหารันตุ
ช่วยด้วยมีคนเป็นลม
ช่วยด้วยเป็นลมสุขีอัตานังปริหารันตุ
อะไรนะอะไรนะ
โทรหารถพยาบาลเดี๋ยวนี้
ปิงปอง1 คะแนน
คนเก่งสุดก็คือยาย
ยายรับไปเลย2 คะแนน
1 คะแนน1 คะแนน1 คะแนน0 คะแนน
ว้าย
มึงงับไม่ทันค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับคนแพ้วันนี้โดนลงโทษด้วยการอะไรนะคะ ให้ลุมตบหน้าได้โอเค
เลย
ไม่ได้สิขอบคุณปอยกับโบ